อุ้ย อ้าวไหนท่านบอกว่าฝังเข็มแล้วมันจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
เชื่อข้าเถอะเดี๋ยวดีเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการหาจุดประสาทใต้
ไขมัน
ขนข้ากำลังจะพูดว่าขน
เอาแง่ล่ะ
ข้าเป็นใครที่จะตัดสินนักรบจากขนาดของเขาหมายถึงดูข้าสิ ข้าอยู่ทางนี้
บางทีเจ้าน่าจะดูนี่อีกทีนะ
โอ้ ใช่แล้ว
ข้ารู้ว่าอาจารย์ชีฟูพยายามเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าแต่ถ้าข้าคิดมากแล้วก็ข้าคงคิดว่าเขาคงอยากกำจัดข้ามากกว่า
ข้ารู้ว่าบางทีเขาดูเหมือนไร้น้ำใจ แต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอหรอก
เท่าที่ข้ารู้มาเมื่อสมัยก่อนนั้นอาจารย์ชีฟูน่ะ ท่านเคยมีรอยยิ้ม
จริงเหรอ
จริง
แต่นั่นน่ะมันเมื่อก่อนนะ
ก่อนอะไรเหรอ
ก่อนไต้ลุง
คือที่จริงเราถูกกำชับให้พูดถึงเรื่องนั้น
แต่ถ้าเขาจะอยู่ที่นี่แล้วก็เขาต้องรู้
พวกท่านข้ารู้เรื่องไต้ลุงเขาเคยเป็นศิษย์ เป็นคนแรกที่เรียนคัมภีร์พันเล่มของกังฟูจบ แล้วกลายเป็นคนชั่วและตอนนี้อยู่ในคุก
เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิษย์ ชิฟูเจอเขาตอนยังเป็นทารก แล้วก็เลี้ยงดูเขาเหมือนกับลูก และเมื่อเขาฉายแววด้านกังฟู ชิฟูฝึกเขา เชื่อมั่นในตัวเขาบอกเขาว่าชะตาจะพาไปพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มันไม่เคยพอสำหรับไต้ลุง เขาต้องการคัมภีร์มังกร แต่อูเกวมองเห็นรังสีอำมหิตในใจเขาและปฏิเสธ ด้วยความแค้นไต้ลุงออกอาละวาดในหุบเขา เขาพยายามใช้กำลังแย่งคัมภีร์และชิฟูต้องทำลายสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา แต่เขาจะทำได้ยังไง ชิฟูรักไต้ลุงเหมือนเขาไม่เคยรักใครมาก่อน ตั้งแต่นั้น และตอนนี้เขามีโอกาสที่จะทำให้มันถูกต้องด้วยการฝึกนักรบมังกรตัวจริงแต่ก็มาติด อยู่กับเจ้า แพนด้าตัวอ้วนใหญ่ที่ทำเหมือนเป็นเรื่องตลก
เด้
อ้าวพอกันที
เดี๋ยวข้าผิดเองข้าจิ้มพลาดไปโดนเส้นประสาทที่หน้าเขา และอาจทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น